กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ก็ยังมีนายพรานคนหนึ่ง ซึ่งมีเมียถึงสองคน เมียทั้งสองของนายพรานนั้นเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาพร้อมๆกัน เมียน้อยอยากกินเนื้อกระทิงมาก แต่เนื่องจากเป็นฤดูฝน กระทิงหลบเข้าไปอยู่ในป่าลึก นายพรานจึงหาเนื้อกระทิงมาให้เมียน้อยไม่ได้ นางเมียน้อยนั้นไม่เชื่อว่าสามีจะหากระทิงมาให้ไม่ได้ จึงอ้อนวอนให้นายพรานพานางเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วย สามีขัดนางไม่ได้ จึงยอมให้นางเข้าป่าไปด้วย ตั้งแต่เช้ามืดจนบ่ายคล้อย ทั้งสองก็ยังไม่เห็นร่องรอยของกระทิงเลย นางเมียน้อยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเป็นกำลัง นายพรานจึงบอกให้นางนั่งรออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น ฝ่ายนายพรานเมื่อแยกจากเมียไปแล้ว เผอิญเห็นรอยเท้าของกระทิงตัวหนึ่ง นายพรานจึงเดินตามรอยนั้นไป นางเมียน้อยคอยนายพรานอยู่นานเป็นวัน สามีนางก็ยังไม่กลับมา ในที่สุดนางรู้สึกปวดท้องและคลอดบุตรออกมาเป็นชาย นางนั่งกอดลูกน้อยคอยสามีจนกระทั่งถึงอีกวันหนึ่ง สามีนางก็ยังไม่กลับมาสักทีหนึ่ง พอดีมีนายพรานป่าอีกคนหนึ่งมาพบเข้า พรานผู้นั้นจึงกล่าวว่า อีนางเอ้ย ไปอยู่กับข้าเถิด ผัวของเจ้าคงหลอกเจ้ามาปล่อยไว้กลางป่าเสียแล้ว ถ้าเขารักเจ้าจริง ป่านนี้เขาต้องกลับมาแล้ว เจ้าอย่าอยู่ในป่าเพียงลำพังเลย อันตรายมันมีมาก ดีไม่ดีจะถูกเสือคาบไปกินเสียหรอก นางเมียน้อยได้ฟังก็คล้อยตาม นางจึงทิ้งลูกน้อยไว้กลางป่า แล้วก็เข้าเมืองไปกับพรานผู้นั้นทันที ทารกน้อยถูกทิ้งไว้กลางป่าคนเดียวก็ร้องไห้จ้า แต่มีแม่เสือตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเด็กชายน้อยที่แสนจะน่าเอ็นดู แม่เสือจึงคาบเอาเด็กไปมอบให้พระฤาษี ส่วนแม่เสือก็มาให้นมเด็กไม่ได้ขาด เป็นอยู่อย่างนี้จนกระทั่งเด็กน้อยเติบใหญ่เข้าวัยหนุ่ม ฤาษีรักเด็กชายคนนี้มาก จึงทำมงคลวิเศษให้อันหนึ่ง เมื่อต้องการจะไปไหน เพียงแค่หยิบมงคลขึ้นมาสวม ร่างของเด็กหนุ่มก็จะกลายเป็นนกแก้วพูดได้ สามารถบินท่องเที่ยวไปได้ไกลแสนไกล ขอย้อนกล่าวถึงนายพรานผู้พ่อ หลังจากที่ตามรอยกระทิงไป เขาก็พบกับสระใหญ่ มีดอกบัวประหลาดสวยงาม ดอกหนึ่งสีขาว อีกดอกหนึ่งสีชมพูสวยงามพิง บัวทั้งสองกำลังตูมเต่งและเบ่งบาน ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่ว นายพรานคิดถึงเมียทั้งสอง จึงลงไปในสระเก็บดอกบัวทั้งสองหมายจะเอาไปฝาก แต่เมื่อเขากลับมาถึงต้นไม้ใหญ่ที่เมียน้อยนั่งคอยอยู่ เขาก็ไม่เห็นนางเสียแล้ว นายพรานจึงพยายามค้นหานางอยู่สักพัก จนแน่ใจแล้วว่าไม่พบจึงเดินกลับบ้านไป นายพรานเอาดอกบัวทั้งสองมอบให้กับเมียหลวง เมียหลวงเห็นว่าเป็นบัวประหลาดมีกลิ่นหอมพิกล เช่นนั้นก็ไม่กล้ารับ บอกสามีว่า พี่เอาดอกไม้วิเศษนี้ไปมอบให้กับพระราชาเถิด พี่จงเอาไปถวายเถิด นายพรานนำดอกบัวทั้งสองไปถวายพระราชา พระราชาเห็นดอกบัวสวยงามนักจึงเลือกเอาดอกสีชมพูให้กับพระมเหสีของตนเอง ส่วนดอกสีขาวจัดส่งไปถวายพระสหายผู้เป็นพระราชาที่อยู่อีกเมืองหนึ่งใกล้ๆ พระราชาอีกองค์ได้มอบดอกบัวสีขาวให้พระมเหสีของตนเอง ไม่นานนักพระมเหสีของเมืองทั้งสองก็ทรงครรภ์มีประสูติการราชโอรสและราชธิดา พระราชาทั้งสองนครดีพระทัยยิ่งนัก จัดการมั่นหมายกุมาราและกุมารีทั้งสองไว้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์อยู่ เจ้าหญิงเจริญวัยเป็นสาวน้อยโฉมงาม พระราชารักใคร่และหวงแหนมาก จึงสร้างปราสาทให้เป็นที่ประทับ ปราสาทนี้สูงอยู่เทียมนกเขาเหิน ข้างฝ่ายลูกนายพรานแปลงกายเป็นนกแก้วบินผ่านมาพบปราสาทเจ้าหญิง ก็มาจับที่หน้าต่างชวนเจ้าหญิงคุยทุกวันทุกวันจนสนิทสนมเป็นพิเศษ กาลเวลาผ่านไป พระราชาทั้งสองนครก็ได้จัดงานอภิเษกสมรสให้กับพระคู่มั่นทั้งสอง เวลาผ่านไปแล้วเจ็ดวันนกแก้วก็บินกลับมาหาเจ้าหญิง เมื่อทราบว่านางเข้าพิธีแต่งงานไปแล้ว นกแก้วก็โกรธตัดพ้อเจ้าหญิงต่างๆนานา เจ้าหญิงกล่าวว่า ก็ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนนี่ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นนกแก้วเท่านั้น ข้างฝ่ายเจ้าชายเมื่อเห็นนกแก้วไม่ยอมท่าเดียว โดยไม่มีเหตุผลก็โกรธจัด ในสุดเจ้านกแก้วก็กลายร่างเป็นคนต่อสู้กับเจ้าชาย เนื่องจากเจ้าชายเป็นเทพบุตรที่สวรรค์ส่งมาจุติเพื่อปราบยุคเข็น เจ้าชายจึงเก่งกว่า เจ้านกแก้วถูกดาบวิเศษของเจ้าชายตัดแขนตัดหูขาดไป นกแก้วได้รับบาดเจ็บมันก็บินไปหาพระฤาษีให้ช่วยต่อแขนต่อหูต่อขาให้ เมื่อหายดีแล้วก็กลับมาสู้กับเจ้าชายใหม่ พอบาดเจ็บก็กลับไปหาพระฤาษีให้ช่วยรักษาอีก เป็นอยู่อย่างนี้จนพระฤาษีสงสัยว่าใครกันที่ทำให้เจ้านกแก้วของฉันได้บาดเจ็บแบบนี้ได้ ในที่สุดพระฤาษีก็ตามมาดูและเห็นเจ้าชายกำลังทำร้ายนกแก้ว ฤาษีจึงเข้าไปเฝ้าพระอินทร์และก็ไต่ถามว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นมาอย่างไร พระอินทร์ก็บอกฤาษีว่าเจ้าหญิงกับเจ้าชายเนื้อคู่กัน สวรรค์ส่งไปจุติเพื่อมาปราบยุคเข็น นกแก้วจะมาพรากทั้งสองให้พรากจากกันไม่ได้ ฤาษีเมื่อแจ้งดังนั้นก็ลงมาห้ามปรามชายหนุ่ม แต่ชายหนุ่มก็ไม่ยอม ร้อนถึงพระอินทร์ต้องมาจัดการด้วยองค์เอง พระอินทร์ก็ถามชายหนุ่มว่าเจ้าจะให้เราทำอย่างไร ถ้าอยากให้ข้ายุติเรื่องนี้ให้พระองค์หาหญิงสาวที่งามที่สุดมาให้ข้าพเจ้าแทนเจ้าหญิงก็แล้วกัน พระอินทร์ก็จำใจยอมทำตามที่ชายหนุ่มขอร้อง พระองค์ก็ตรัสเรียกนางฟ้ามาให้เขาเลือกถึงเจ็ดองค์ นางฟ้าทั้งเจ็ดงดงามยิ่งนัก ชายหนุ่มบอกพระอินทร์ว่าเขาต้องการนางทั้งเจ็ดมาเป็นภรรยา พระอินทร์เห็นว่าชายหนุ่มไม่สามารถตัดสินใจเลือกนางฟ้าองค์ใดองค์หนึ่งได้ พระองค์จึงเนรมิตให้นางฟ้าทั้งเจ็ดกลายเป็นนารีผล เพื่อชายหนุ่มจะได้เลือกเขาได้ตามใจชอบ ตั้งแต่นั้นมาก็เกิดต้นไม้รูปร่างประหลาดขึ้นในป่าหิมพานต์ ผลของต้นนารีผลมีรูปร่างเป็นสตรีสาวงดงามยิ่งนัก แต่นางเหล่านี้มีอายุได้เพียงเจ็ดวันก็เหี่ยวแห้งอันตรธานหายไป บรรดานักพรตคนธรรพ์ชอบนารีผลยิ่งนัก บางครั้งถึงกับลบราฆ่าฟันเพื่อแย่งนารีผลนี้และนี่คือตำนานของนารีผล นารีผลก็คือผลไม้ที่มีรูปร่างเป็นหญิงสาวที่งดงาม คราใดที่นารีผลออกมาก็จะมีคนธรรพ์มาแย่งกันทุกครั้งไปหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนิทานเรื่องนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์ไว้ให้อ่านเล่น นี่แหละครับ นิทานภาพดีเสียงดีของ VASUSTORY สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ